อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Ramadan Value ค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของซินัทจะมาพูดถึงเรื่องของกองทุนซะกาตเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์ประดิษฐ์มูลทรัพย์ ประธานอนุกรรมการกองทุนซะกาตมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ากองทุนซะกาตเนี่ยเอ่อเริ่มต้นขึ้นมายังไงเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ครับฮัมดุลิลลาห์ครับ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับมีวิสัยทัศน์ที่จะนำเม็ดเงินจากกองทุนซะกาตเพื่อไปมอบให้กับบุคคลทั้งแปดจำพวกนะครับ การเริ่มต้นของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางนั้นเริ่มเป็นเป็น ชัดเจนขึ้นมาในสมัยท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิมรอน มะลูลีมเป็นประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็มีการระดมทุนจากผู้มีซะกาตก็คือคนมีเงินเหลือที่จะใช้ในการมอบซะกาตให้กับคนที่ อยู่ในแปดจำพวกคนยากจนไฟเกนมิสเกนต่างๆนะครับก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่สี่ห้าเป็นต้นมาตลอดนะครับแต่ในช่วงแรกนั้นเม็ดเงินอาจจะยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็การทำงาน ก็มุ่งเน้นไปทาง คนป่วยคนชรา เด็กเยาวชนส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แต่หลังจากประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมานะครับคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้มีการมาวิเคราะห์เรื่องของทุนซะกาตนะครับทำอย่างไรที่จะให้ทุนซะกาตเนี่ย ตกไปถึง เด็กๆที่กำลังเรียนกำลังศึกษานะครับก็ได้มีผู้รู้นะและวิเคราะห์กันว่า จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ สัมภาษณ์ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์รับซะกาต นั่นก็คือผู้ปกครองต้องมีฐานะ ยากจนเป็นฟาเกนมิสเกนมีสิทธิ์รับซะกาต แล้วก็ เงินที่ได้จะต้องนำไปใช้ในการ ดูแลการศึกษาของบุตรหลาน นะครับก็เป็นที่มาของ ทุนทุนการศึกษาจากกองทุนซะกาตมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะก็คือกองทุนซะกาตจริงๆแล้วมีแบ่งให้ซะกาตในหลายๆจำพวกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วก็มีส่วนอื่นนะครับก็มีมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางเนี่ยจะมี ทุนซะกาตนอกสถานที่ซึ่งจะมีคณะทำงานอีกคณะหนึ่ง จะไปประเมินสถานที่หมู่ชุมชนต่างๆแล้วก็นำเม็ดเงินไปให้ นะครับแต่ในส่วนที่ผมรับผิดชอบเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางทุน การศึกษาจากกองทุนซะกาต นะครับเพราะว่าเรา ทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางตระหนักดีว่า ทำอย่างไรจะให้เม็ดเงินตกไปกับ เยาวชนที่กำลังศึกษา ซึ่งก็ เราให้ทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม จนถึงปวช ปวส จนถึงปริญญาตรีเลยครับ ครับ
อยากทราบค่ะว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ที่จะสามารถได้รับทุนเนี่ยค่ะมีมีกฎเกณฑ์หรือว่ามาตรฐานอย่างอื่นไหมคะที่ที่จะ
อ๋อครับมีมีมีครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับทุนการศึกษาจากกองทุนซะกาตเนี่ยเราพิจารณาผู้มีคุณสมบัติก็คือผู้ปกครองมีฐานะที่รับซะกาตอันนี้ผู้ปกครองต้องพิจารณาตัวเองนะครับแต่ว่าท่านจะรู้ไม่รู้ไม่ทราบนะครับเราก็มีคณะ อนุกรรมการที่ประเมิน ก็ต้องกล่าวอย่างนี้นะครับก่อนที่จะมีการระบาดของโควิดเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ย เรา เชิญผู้ปกครองและเยาวชนมาสัมภาษณ์ จากที่สมัครไว้นะครับ ก็มาสัมภาษณ์เราก็ดูเกณฑ์นะฮะอันที่หนึ่งก็คือ เรื่องการ ศึกษาด้านศาสนาเพราะว่าทุนซะกาตเนี่ยก็เป็นทุนที่ให้กับมุสลิม นะเพราะว่าจะต้องมีเป็นเงิน ตามหลักศาสนาอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับต้องเป็นมุสลิมนะครับเราก็จะดูว่าสามารถอ่านกุรอานได้ไหมทำละหมาดได้ไหมนี่คือเกณฑ์ที่หนึ่ง นะครับเกณฑ์ที่สองก็คือฐานะของผู้ปกครองเกณฑ์ที่สามก็เรื่องของสภาพความเป็นอยู่ อยู่บ้านเช่าไหมอยู่มีบ้านของตัวเองไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นคะแนนเช่นเดียวกัน นะครับเกณฑ์ที่สี่ก็เรื่องผลการเรียน ผลการเรียนของเด็กนะครับแล้วก็เราจะดูในเรื่องของ จิตอาสาของเด็กด้วย มาประมวลรวมกันแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยคะแนน แต่ที่เราตระหนักมากที่สุดก็คือเด็กที่เป็นเด็กกำพร้า นะครับเด็กที่ผู้ปกครองป่วยติดเตียงป่วยเรื้อรังวันนี้เราจะมีคะแนน เพิ่มให้
ในหนึ่งปีเนี่ยมีคนที่มีนักเรียนที่จะได้รับกอง เงินเงิน
จากกองทุนซะกาต
จากกองทุนซะกาตสักประมาณกี่คนคะอาจารย์
ครับ ครับอย่างนี้นะครับทุกปีเราก็จะประกาศรับสมัครประมาณ กุมภามีนาเงี้ยเพื่อที่จะมอบเงินไปให้ในช่วงที่เปิดภาคเรียนใหม่ของปีการศึกษาต่อไป อย่างเช่นปีนี้กำลังดำเนินการอยู่เลยครับ เปิดเทอมไปนี้จะเป็นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ประกาศตั้งแต่ปีนี้ประกาศมาตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนา จบแล้ว ผู้ปกครองหรือเยาวชนต้องมารับเอกสาร ปีนี้เป็นปีพิเศษที่เราทำมาสองปีแล้วก็คือเป็นปีที่มีโควิดเราไม่สามารถที่จะเรียก เยาวชนผู้ปกครองมาสัมภาษณ์ที่สำนักงานของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางได้นะครับเพราะนั้นเราก็ใช้วิธีการประเมินเอกสาร นั่นก็คือ ผู้ปกครองหรือเยาวชนเนี่ยต้องมารับเอกสารที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางตามที่เราได้ตกลงก็คือ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาซึ่งช่วงนี้รับไปหมดแล้ว แล้วเราก็มีข้อมูลว่า รับไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชุด แต่ว่าจะกลับมาหมดหรือเปล่าตอนนี้ กรรมการกำลังประเมินก็คือตอนนี้ผมเองเนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการ แต่มีอนุกรรมการที่ทำหน้าที่ในการประเมินเนี่ยประมาณสิบกว่าท่าน นะครับปีนี้ก็คือ ตอนนี้เอกสารอยู่ในมืออนุกรรมการประมาณสิบกว่าท่านแล้ว เราก็จะประเมินกันในช่วงของเดือนรอมฎอน หลังจากรอมฎอนก็จะประกาศผลออกมานะครับซึ่งก็จะต้องมาวิเคราะห์กัน นะครับว่า เม็ดเงินที่เราจะได้ในช่วงรอมฎอนที่จะมีท่านผู้มีเกียรติท่านที่มีซะกาตเนี่ยโอนเงินเข้ามาเนี่ย มันเพียงพอที่จะ มอบให้ได้สักจำนวนเท่าไหร่
การให้ทุนนี้มีปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะอาจารย์
ปีละหนึ่งครั้งใช่ครับ
ค่ะแล้วอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงที่มาของเม็ดเงินที่มาสู่กองทุนซะกาตนี้หน่อยค่ะ
ครับครับอย่างนี้ฮะ ก็ต้องเรียนว่าก็เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการ ประชาสัมพันธ์ไปตามผู้มีเงินหรือผู้มีซะกาตทั้งหลายนะครับโดยคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางโดยเฉพาะท่านประธานท่านรองประธานชาคิด ที่เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องของกองทุนซะกาตนะครับ ซึ่งเราก็มีแผ่นพับมีเอกสารชี้ชวนไปและเราก็ประชาสัมพันธ์ตามสื่อ ที่ศูนย์กลางก็เช่นเดียวกันมีสื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่สามารถจะ ฟันธงได้ว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ทำดีแล้วนะครับทุกปีเนี่ย เราสามารถที่จะมีเม็ดเงินมาแจกจ่ายกับทุนที่ขอมาเนี่ยได้ค่อนข้าง พอเพียง อย่างยกตัวอย่างนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเราใช้เม็ดเงิน สองล้านสองแสนโดยประมาณนะครับ ปี หกสิบ เนี่ยสองล้านหกแสนสองหมื่นนะครับ ปี หกสิบเอ็ด สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ปี หกสิบสอง สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ปี หกสิบสาม สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่น ปีที่แล้ว หกสิบสี่ ใช้เม็ดเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นความวิตกของอนุกรรมการของกรรมการมูลนิธิผู้ศูนย์กลางนะครับว่า ในปีนี้ยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่า วัลลอฮุอาลัมนะครับก็ขอเชิญชวน ท่านผู้มีซะกาตท่านทั้งหลายแม้จะไม่มีซะกาตก็สามารถใช้เงิน เงินท่านที่อยากจะทำบุญเข้ามาในบัญชีของกองทุนซะกาต ซึ่งมันจะไปรวมโดย เงินในบัญชีนี้มันจะไม่เข้าไปใน การใช้จ่ายของมูลนิธิไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆเลยเป็นบัญชีแยกกันเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วขออยากอยากฝากให้อาจารย์ช่วย ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่หน่อยค่ะว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากมีส่วนร่วมในการมอบเงินให้กองทุนซะกาตสามารถช่วยได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับก็ ที่ง่ายที่สุดถ้าท่านมาที่ศูนย์กลางก็บริจาคที่สำนักงานของที่ศูนย์กลางโดยแจ้งว่าบริจาคเพื่อกองทุนซะกาตเพราะมันจะมีหลายวัตถุประสงค์ในในมูลที่ศูนย์กลางแต่ท่านที่มีแอป ธนาคารต่างๆหรือว่าจะไปที่ธนาคารก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีได้เลยนะฮะ อินชาอัลลอฮ์เราก็หวังว่ารอมฎอนนี้นะครับพี่น้องทั้ง ทุกทุกท่านนะครับคงจะได้มุ่งหวังที่ในการทำดี บริจาคทานให้มาก นะก็อยากฝากว่ามูลนิธิเพื่อศูนย์กลางเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถที่จะ บริจาคเข้ามาเป็นกองทุนซะกาตเข้ากองทุนซะกาต นะครับเพื่อที่จะนำเม็ดเงินต่างๆเนี่ยมาจัดสรรให้กับผู้ที่ยื่นมา เราก็หวังว่าเราอยากจะบริจาคจะให้ได้หมดกับทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าเม็ดเงินพอนะ
ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประดิษฐ์มูลทรัพย์มากๆเลยนะคะที่มาช่วยชี้แจงวัตถุประสงค์ในเรื่องของกองทุนซะกาตเพื่อการศึกษาให้กับเราในวันนี้ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะการศึกษานะคะก็ถือว่า เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้เด็กๆที่อาจจะมีทุนทรัพย์ไม่เพียงพอนะคะการให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้อนาคตกับเด็กๆนะคะก็อยากจะขอชวนนะคะชวนเชิญให้ท่านพี่น้องนะคะทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะร่วมกันบริจาคตามช่องทางที่อาจารย์ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับช่วงเวลาของ Ramadan Value นะคะพบกันใหม่ในวันถัดไปค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ